จากกรณีแฟนเพจโรงพยาบาลปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับที่ได้มีการโพสต์เล่าเรื่องราวของผู้ป่วยรายหนึ่งครับที่เสียชีวิตลงเนื่องจากว่าไม่สามารถเคลื่อนย้ายขึ้นรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลเพื่อส่งต่อตัวไปรักษาได้เพราะว่ามีรถกระบะคันหนึ่งจอดปิดทางเคลื่อนย้ายผู้ป่วยซึ่งเรื่องดังกล่าวกลายเป็นกระแสดราม่าที่สังคมให้ความสนใจอย่างมาก ล่าสุดครับเรื่องนี้เจ้าของรถกระบะคันดังกล่าวได้มีการชี้แจงว่าวันเกิดเหตุตนเองพาแม่วัย 69 ปีมีอาการป่วยด้วยกรดไหลย้อนทำให้จุกแน่นหายใจไม่ออกไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดก็คือโรงพยาบาลปลายพระยาตอนที่ตนจอดรถส่งแม่ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมารับตัวตนจึงต้องให้ภรรยาไปเอารถเข็นและช่วยกันเข็นแม่เข้าไปในห้องฉุกเฉินเพราะแม่มีอาการอ่อนแรงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ตอนนั้นตนเองก็ไม่ทราบว่ารถฉุกเฉินที่จอดอยู่เพิ่งเข้ามาจอดหรือเตรียมจะออกกันแน่และไม่รู้ด้วยว่ามีผู้ป่วยฉุกเฉินรอขึ้นรถฉุกเฉินภรรยาต้องไปติดต่อทำประวัติกับพยาบาลตนจึงต้องเข็นแม่ไปขึ้นเตียงในห้องฉุกเฉินช่วงนั้นไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลตนจึงต้องเรียกให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลแม่ด้วยเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่มาบอกให้ตนไปเลื่อนรถแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามีผู้ป่วยวิกฤตรอขึ้นรถฉุกเฉินอยู่ตนเลยบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าตนขอพาแม่ขึ้นเตียงผู้ป่วยก่อนแล้วจะไปขยับรถให้ตอนนั้นหากมีเจ้าหน้าที่มารับแม่ตนไปขึ้นเตียงผู้ป่วยแล้วบอกตนว่าให้ตนไปขยับรถให้ผู้ป่วยอีกรายหนึ่งก่อนมันก็คงไม่เกิดปัญหานี้ขึ้นมาตนจึงหันไปบ่นต่อว่ากับเจ้าหน้าที่ว่าทำไมถึงไม่แบ่งคนดูแลจากนั้นตนก็เดินออกจากห้องเพื่อจะไปเลื่อนรถให้แต่ตนก็ไม่เห็นผู้ป่วยฉุกเฉินดังกล่าวแล้วก็เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่น่าจะพาขึ้นรถฉุกเฉินไปแล้วจังหวะที่เดินออกมาตนก็เห็นลูกสาวของผู้ป่วยคนดังกล่าวมาพูดคุยกับตนว่าให้ช่วยเลื่อนรถให้หน่อยตนก็เดินออกมาเพื่อจะเลื่อนรถแต่ก็เห็นว่ารถฉุกเฉินเคลื่อนตัวออกไปแล้วทางญาติของผู้ป่วยรายดังกล่าวก็มายืนต่อว่าภรรยาตนตนก็ต้องพูดคุยเพื่ออธิบายว่าแม่ของตนก็อาการหนักเหมือนกันเพราะหายใจไม่ออกหลังจากนั้นตนเองก็ไม่ทราบจริงๆว่าผู้ป่วยรายดังกล่าวจะไปเสียชีวิตตรงไหน ตามคำแถลงของโรงพยาบาลก็ไม่ได้ระบุว่าผู้ป่วยไปเสียชีวิตที่ไหนยังไงเวลาไหนรวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้อธิบายให้เข้าใจทั้งหมดมีเพียงภาพบางส่วนที่ทำให้เห็นว่าตนขัดขวางเจ้าหน้าที่รวมถึงตอนที่ลูกสาวผู้ตายมานั่งอ้อนวอนขอให้ตนไปขยับรถตอนนั้นตนเองก็กำลังจะเดินไปขยับรถให้แต่ทางโรงพยาบาลไม่สื่อสารให้เห็นทั้งหมดทำให้คนเข้าใจว่าเป็นการกราบอ้อนวอนขอซึ่งตนเองก็ไม่ได้โต้เถียงอะไรกับลูกสาวผู้ตายเลยอย่างไรก็ตามหลังเกิดเรื่องตนเองก็เตรียมส่งเงินชดเชยส่วนหนึ่งจากทางบริษัทที่ทำงานไปให้กับญาติผู้เสียชีวิตส่วนตัวของตนเองนั้นก็ถูกบริษัทเลิกจ้างไปแล้วต้องกลายเป็นคนตกงานค่าชดเชยจากบริษัทตนเองก็ไม่ได้ส่วนภรรยาก็ต้องรอออกจากงานสิ้นปีเช่นกัน อย่างไรก็ตามตนเข้าใจที่กระแสสังคมมารุมต่อว่าตนและก็ไม่ได้โกรธกับผู้คนในโซเชียลเพราะเข้าใจว่าเขาได้รับข้อมูลเพียงด้านเดียวสังคมไม่ได้รู้ว่าก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่หากย้อนเวลากลับไปได้ตนเองก็คงไม่ปะทะกับเจ้าหน้าที่แบบนี้ยอมรับว่าตนเองก็ขาดสติไปนั่นเพราะว่าตนเหลือแม่เพียงคนเดียวส่วนที่โรงพยาบาลกับญาติของผู้เสียชีวิตจะดำเนินคดีกับตนนั้นก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการเพราะเขาเสียชีวิตไปแล้วมันก็เป็นเรื่องของคดีอาญาแต่ถ้าจะให้ตนติดต่อญาติของผู้เสียชีวิตตอนนี้ตนคงไม่ติดต่อเพราะตอนนี้มันยังเป็นกระแสและญาติของผู้เสียชีวิตคงยังทำใจไม่ได้อาจต้องรอให้เสร็จเรื่องงานศพไปก่อนจึงจะติดต่อไปพูดคุยกันอีกทีในส่วนของการเตรียมแจ้งความดำเนินคดีของทางโรงพยาบาลปลายพระยาเบื้องต้นทางนิติกรของโรงพยาบาลมองว่ากรณีดังกล่าวอาจเข้าข่ายความผิดในหลายข้อหาเช่นดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 136 ข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติงานมาตรา 138 ข้อหาฆ่าผู้อื่นมาตรา 288 และข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมาตรา 291 นอกจากนี้หากมีความผิดตามพรบอื่นก็จะดำเนินการทั้งหมด